สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำกับข้าวกันนะครับ วันนี้เราจะมาทำแกงฟักทอง แบบภาคเหนือนะครับ มี พริกแห้งครับ กระเทียมครับ ใส่พริกแห้ง กระเทียม แล้วเราก็ใส่หอมแดงตามไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่กะปิตามไปนะครับ อันนี้หมูครับ กระดูกอ่อน น้ำพริกที่โขลกไว้ ฟักทอง ก็ผักอีตูครับ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นำพริกกับหมู คั่วไฟอ่อนๆให้มันมีกลิ่นหอมครับ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ เทน้ำเปล่าลงไปครับ ก็ใส่ตะไคร้ครับ หั่นตะไคร้เป็นท่อนๆ ต้มหมูให้มันเปื่อยนะครับ ต้มหมูให้มันสุก ให้ <coughs> มันเปื่อย กระดูกให้มันแบบเคี้ยวง่ายๆครับ มันมีกระดูกอ่อนด้วย เดือดแล้วก็ใส่ฟักทองได้นะครับ เดือดแล้วเปื่อยแล้วก็ใส่ฟักทองได้ หลังจากฟักทองเริ่มจะสุกแล้ว เราก็ใส่ผักอีตู่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็พร้อมรับประทานแล้วครับ